ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่เดือนละประมาณ 5,000 กว่าๆเท่านั้นนะครับผมนี่นะตัวนี้จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วย นี่ครับไฟขึ้นติดหมดนะครับผม ทีเดียวติดครับ มาครับผมวันนี้พบกันเช่นเคยกับรวมรถครับผมช่องนี้ครับรวมไว้หมดครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผมนี่เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียบเรียงกัน วันนี้ครับยังอยู่กันที่เดิมที่ลาดหวายครับผมนี่นะกับ Honda Jazz GE ครับคันนี้เป็นตัว 1.5V ครับปี 2010 นี่นะครับหน้าตาแบบนี้เลยราคาตั้งไว้ครับ 250,000 เท่านั้น ฟังอีกครั้งครับ 250,000 เท่านั้นครับกับ Honda Jazz ครับ GE 1.5V ปี 2010 คันนี้ครับผมนี่ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่เดือนละประมาณ 5,000 กว่าๆเท่านั้นนะครับผมนี่นะ ลูกค้านี่เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนี่เผลอๆออกรถได้ตังคืนด้วยนะครับผมรายได้นี่2เท่าของค่างวดนะจัดได้เลยนะครับผม นี่นะใครหาอยู่ครับกับ Honda Jazz ครับตัว GE คันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันตัว 1.5V นะครับผม ไฟหน้าครับนี่เราให้ดูกันก่อนนะครับไฟหน้าอันนี้ไม่ค่อยใสนะ เดี๋ยวจัดให้นะครับผมแก้ไขให้ ปัดให้เงาๆไปเลยนะครับผมอันนี้แก้ไขได้ไม่ยากครับผม ต่อมาครับกระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งนะครับผมอันนี้ <coughs> ขออภัยครับ ให้ดูในส่วนของสีสันนิดนึงครับ สีสันครับนี่สีขาวเรียบๆแบบนี้ครับอันนี้เราคุยกันเลยสีนี้ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องไปลุ้นกันเลยนี่ครับเราแจ้งกันตรงๆนะครับผมนี่นะแล้วในส่วนของด้านหน้าครับกระจกเดิม นี่นะไม่โฟกัสสักที โอเคนี่ครับกระจกเดิม Honda นะครับผมนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับตัวนี้ได้เป็นล้อขอบ15นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อ เอาไว้ไปเปลี่ยนลายเอาเองแล้วกันนะครับผมอันนี้เอาล้ออันนี้ไปก่อน ถัดมาครับมาดูในส่วนของตัวกระจกข้างครับกระจกข้างนี่มีไฟเลี้ยวมาด้วยครับแต่ไม่ใช่พับไฟฟ้านะครับผมนี่เดี๋ยวเปิดดูด้านในกันสักนิดนึง นี่ครับโอ้โหอันนี้ฟิล์มอย่างมืดนะครับผมให้ดูภายในกันก่อน นี่ครับภายในก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับเป็นเบาะหนังนะครับผมนี่นะ หน้าตาภายในครับแสงจ้านิดนึง ไปเดี๋ยวไปต่อกันครับนี่เราดูในส่วนของ แผงประตูกันทั้งนิดนึงครับนี่ สีดำครับเดิมๆครับเรียบร้อยเรียบร้อย นะครับผมแล้วตัวนี้ครับให้ดูในส่วนของ พวกเพจนี่ตัวเพจมองเห็นชัดเจนนะครับผมนี่ GE นะ นี่ครับรอยหัวน็อตต่างๆครับนี่ก็จะให้ดูกันนะครับผมเส้นสายต่างๆครับนี่ เรียบร้อยดีครับ นี่ครับผมซอกต่างๆนะให้ดูกัน นะครับนี่เดี๋ยวเราไปต่อกันมา แล้วตัวนี้นี่มี water guard มาแล้วด้วยนี่ สี่ด้านเลยนะครับผมถัดมาครับมาดูในส่วนของประตู ด้านในกันบ้างนะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้นะ นี่ครับ มาลองดูกัน ตัว แผงประตูครับ หน้าตาประมาณนี้ ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของภายใน นี่ครับตัวเบาะครับภายในครับเบาะสีดำตัวนี้แจ๊สเนี่ยพับได้อยู่แล้วครับผมนี่นะ ให้ดูหลังคาด้วยเลยครับ ภายในครับผ้าหลังคาครับสะอาดนะครับนี่นะหน้าตาแบบนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม ตัวด้านข้างครับนี่นะ สครับเพจมีมาสติ๊กเกอร์อยู่ครับนะครับผม มาดูในสองด้านหลังครับด้านหลังนี่ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วย นะครับผมนี่นะแต่ไม่มีไฟเบรกนะที่สปอยเลอร์ไม่มีไฟเบรกนี่เป็นโลโก้มูเก้นมาแทน หน้าตาแบบนี้ครับรวมถึงด้านหลังนี่ด้านหลังจะมี ตัวเซ็นเซอร์ครับ2จุด นะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้ให้ดูด้านหลังกันสักนิดนึง นี่ครับด้านหลังนะ Honda Jazz ครับคันนี้หน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันดีกว่า โอเคครับมาดูในส่วนของด้านในกัน ซอกต่างๆครับไล่เรียงไป นี่นะครับผม ให้ดูกันครับนี่ ตัวต่างๆครับนี่ตัว การโชว์นะครับผมนี่ด้านหลังนะแข็งๆนี่เปิดทิ้งไว้นี่ให้ดูเลยแบบนี้ ไม่มีซุดนะครับผมโอเคไปแล้วเรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้าง ด้านในครับนี่ตัวนี้จะมี ผ้ายางนะครับผม เดี๋ยวลองเปิดดูในผ้ายางมีอะไรบ้าง นี่ผมใต้ผ้ายางนะ ล้ออะไรครับชุดอุปกรณ์แม่แรง นี่อยู่ตรงนี้ด้านล่าง เนื้อภายในครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะอันนี้ โอเค ไปต่อกันนะนี่ภายในประมาณนี้เดี๋ยวดูจาก ด้านหลังไปด้านหน้านิดนึงภายในนะครับผมเดี๋ยวดูหลังคา เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมนี่เปิดให้ดู รวมถึงครับนี่แผงด้านหลังนี่นะ ไม่ค่อยมีรอยนะอันนี้ใช้ได้เลยโอเคไปครับไปต่อกัน ถัดมาครับมาต่อในส่วนของภายในนี่ดูแผงประตูด้วยนะครับผม แผงประตูครับเรียบร้อยปกติดี ภายในครับ นี่ครับสีดำ ตัวนี้ครับของแจ๊ส ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูซอกนิดนึง เปิดลืมนะครับผมนี่นะตัวซอกต่างๆครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถัดมาครับมาดูในส่วนของ ประตูด้านหน้าคนขับครับผมนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ <coughs> แผงประตูครับนี่นะเรียบร้อยเรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับให้ดูภายในท่านนิดนึง นี่ครับเป็นเบาะหนังนะภายในหน้าตาแบบนี้ครับ มาดูตามซอกด้วย ซอกให้ดูสักนิดนึงหัวน็อตต่างๆครับนี่นะมองเห็นง่าย นี่นะ เส้นสายต่างๆครับตามมาไล่มานี่มาดูหัวน็อตนี่เห็นไหมเหมือนเดิมครับ นี่นะสติ๊กเกอร์มี สครับเพจครับนี่ Honda Jazz มีครับผมมีตัวเบาะสีดำแข็งๆครับพวงมาลัยตัวนี้ไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะเป็นพวงมาลัยธรรมดาครับผมถัดมาครับมาดูในส่วนของด้านข้างนี่ตรงนี้ตัวปรับกระจกครับอยู่ฝั่งขวานะแต่ตัวนี้ไม่มีพับอัตโนมัติพับมือเอาแต่ปรับไฟฟ้า นะครับผม ถัดมาครับเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทเครื่องกันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวหามุมที่มันมองเห็นชัดๆก่อนนะ นี่ครับไฟขึ้นติดหมดนะครับผม ทีเดียวติดครับ นี่นะคันนี้ครับ เลขไมล์ครับ นี่ตั้ง 150,000เอามาสรุปกันอีกทีนึงกับ Honda Jazz ครับคันนี้ตัว GE ครับปีHonda Jazz GE 1.5V ครับปี 2010 นะครับผมราคาตั้งไว้ 250,000 นะผ่อนเดือน 5,000 ไปปลายๆนะครับผมนี่นะเดือนประมาณ 5,000 ก็อยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยนะครับผมนะส่วนต่างๆอะไรก็ว่ากันไปครับ นี่ครับตัวฟอนต์เครื่องเสียงเดิมๆนะครับผมแอร์เป็นแบบ ปุ่มปรับ นี่นะแบบนี้ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของ เก๊ต่างๆครับผมนี่นะ คู่มืออะไรมีนะครับผม เก็บของ สองชั้นนะครับผม นี่ครับจะเป็นประมาณนี้เลยให้ดูภายในกันส่วนหลังคาเนี่ยเราให้ดูกันอยู่แล้ว ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับนี่ไปถึงท้ายรถเลยเรียบร้อยสวยๆ แล้วมาดูรอบกันครับนี่อันนี้ดูการเดินรอบ นิ่งๆนะครับผมนี่นะให้ดูกันแบบนี้ตัวเกียร์ครับ นี่ หัวเกียร์เรียบร้อยดี ตัวเลขต่างๆอยู่ครบนะครับผมตัวเบรกมือมี นะครับ โดยรวมครับคันนี้ค่อนข้างเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานนะ คันนี้มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง คันนี้ครับกับ Honda Jazz ครับ GE 1.5V ปี 2010 ครับราคา 250,000 บาทนี่ฮะผ่อนเดือนประมาณ 5,000 กว่าๆนะครับผม6 ปีนะนี่หน้าตาแบบนี้ ใครสนใจครับมองหาอยู่เรามาดูได้เลยที่ลาดหวายนะเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้นะครับผมหรือโทรมาที่เบอร์ 0835462870 นะครับเจี๊ยบนะครับผม นี่นะเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องดูกันสักนิดนึงแล้วกัน ไหนมาแล้วนะครับผม มาครับมาดูกันในส่วนของห้องเครื่องครับนี่นะครับหน้าตาแบบนี้ครับห้องเครื่องข้างบนมีแผ่นกันความร้อนครบนะ นี่นะข้างล่างเป็นแบบนี้อ้าวให้ดูทั้งนี้นึงครับนี่รอยน็อตต่างๆนี่นะให้ดูกัน สติกเกอร์นี่นะมีหมดครับมกอะไรก็ต่างๆครับว่าไป นี่นะหัวน็อตนะตัวดักลม ตัวบังความร้อนนะครับผมนี่แล้วดูห้องเครื่องด้านล่างนะให้ดูนี่มีฝุ่นบ้างขออภัยนะครับผมนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ เดิมๆนะครับผมเนี่ยเดินนิ่งๆนี่ครับ เดี๋ยวนี้ไปทำความสะอาดหน่อยเรียบร้อยเลย นะครับนี่นะสวยๆนะ คุยกันแบบนี้ครับสำหรับตัว Honda Jazz ครับคันนี้ครับใครมองหาอยู่ครับไม่อยากให้พลาดกันครับ สนใจครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ 083-546-2870 ครับเจี๊ยบนะครับผมนี่นะกับเจ้า Honda Jazz ครับ 1.5V ครับตัวนี้ตัว GE ครับปี 2010 นะครับผมราคาตั้งไว้ 250,000 บาทเท่านั้นนะครับ 250,000 บาทเท่านั้นโทรมาได้เลย นะครับที่เบอร์ 083-546-2870 ครับเจี๊ยบนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ดูอีกทีนึงอาจจะพูดเร็วไปนะครับผมนี่ใครมองหาอยู่นะครับอยู่ใครอยู่ สมุทรปราการครับนี่เส้นลาดหวายนะครับผมนี่มาดูได้เลยนะครับไม่อยากให้พลาดกันเดี๋ยวส่วนพวกไฟหน้าอะไรที่มันไม่ใสเลยเดี๋ยวจะขัดให้นะไม่ยากอันนี้แก้ไม่ยากนะครับผมให้ถูกใจรถไว้ก่อนมาดู มาเห็นด้วยตาถ้าชอบแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผมนี่เดี๋ยว ดูแลให้เลยตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผม สนใจครับ ฝากไว้ด้วยเลยสำหรับคันนี้นะอย่าลืมโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ